โอ้ เย็นมากทุกคน ป่าเข้าถ้ำ โอ้ สวยนะ ฉี ฉีกับไอ้คอ เดี๋ยวลุงงูเหลือมก็จะออกมาแล้ว <laughs> ลุงงูเหลือม กงห้าวไว้ลุง ฮะ กงห้าวไปทางไหนนะ เปี้ยะโอ้นะ เฮ้ย ห้าวต้องทำไง เออ ห้าวต้องทำเนาะ เอา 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 โล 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 เอา โล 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 ยำดู ยำดูโล นั่น ดูลุงงูเหลือมจะออกมาแล้ว <laughs> นั่นลุงออกมาแล้ว <laughs> แล้วลุงงูเหลือมเจอไหมงูเหลือมอ่ะ <laughs> เจองูเหลือมบ่ลุง
นี่หำปิโย
หำปิโยนะ
นี่หำวัน
อ่านก็หมันแกล้งกินอะ <laughs> ของเร็ว เดี๋ยวงูเหลือมออกมาไอ้โน่ เนาะ อัน ไปนั่น เอ็กเอ็กนั่น เสียงเหมือนกันเนี่ยเนาะ เอ็กเอ็กหลุมพุ่น เอาใส่ถุง อ่ะ กันนะ เดี๋ยวเราลุงหมันแล้วเนาะ เอาใส่ถุง <laughs> หิ้วถุงที่ใส่กาแฟ
อันนี้ อยู่อะ ว่าอายุ 73 ปี อายุ 70 ถึงอ่ะ บ่ถึง ว่าก็ 80 ปื้อ
80 เอาใส่ถุง เอากาแฟ
มีเมียเตี้ย จะเอาเมียเมื่อ 80 แล้ว
ใผจะได้อุ่น ใผจะได้เย็นเจ้า อันจะมีเย็นสองอัน แล้วอุ่นหนึ่งอันนะ ใผเลือกได้อุ่นหรือเย็น เอา เอา เอาได้
อุ่นเย็น
ลุงหมันเอาได้ ลุงโก้ได้ แน่ มันจะมีเย็นสองป๋อง และอุ่นป๋องนึ่ง
เอฟซีส่งตังค์มาให้
เอาใส่ถุง <laughs> เออ อันนั้น เอาลุงหมัน มันจะได้อุ่นว่าได้เย็นจะ เอาเลย
เออ แม่เปิ้นจื้อลุงหมันนี่นี่
เออ ลุงหมัน
เออ นึกว่าลุงนิด
<laughs>
แม่เปิ้นลุงหมัน
อันของเวทของอาจ๋ารย์โก้แล้วล่ะ อาจ๋ารย์โก้เจอเย็นบ่อุ่นจ้ะ
เย็นก็ไปหิงไฟ
<laughs>
โอ้ย ยองไฟนะกำ
เนาะ
เออ
อาจ๋ารย์โก้
โอ้ โอ้
อาจ๋ารย์หมันเขาดู หนาวอยู่อี้วะ หนาวไหมน้องนี่เนาะ มันชอบเอาใส่ถุงเนาะ <laughs> นั่งกิ๋นปันวอกแล้ว <laughs> กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้จะมาทำเมนูป่าๆ บ้านนอก บ้านนอก นี่ วันนี้ลุงได้หนูมา นี่เขาเรียกว่าหนูพรานครับทุกคน หนูพรานป่า หนูพราน หนูพราน เขาไปใส่กระแตบเขา จะมาปิ้งแบบบ้านๆ เมนูที่คลุกเคล้า ก็คือมีข่า เอ้ย มีตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม เกลือนะครับ คลุกเลย โอ้ย หอมด้วยเนี่ย เอามาคลุกมาเคล้ามาทา ไม่ว่าจะเป็นหนูหวาย นา หรือหนูป่า หนูฟาน ใช้ได้หมด มันจะมีกลิ่นหอมของขมิ้นกับตะไคร้ ขนาดคลุกกับตัวแย้นะ ตัวแย้ที่เขาลอกหนัง ทางเหนือเขาจะลอกหนัง ตัวแย้นะ ลอกเสร็จปุ๊บก็เอามาคลุกเคล้าตัวขมิ้น ตะไคร้ นี่แหละ เกลือ เคล้ากันให้เข้าให้เหลืองอ๋อยเลย แล้วก็ไปปิ้ง โอ้ย มีกลิ่นหอม ลองดูนะ ทุกท่าน มันจะไม่คาว มันจะไม่คาวและไม่ขิว ไม่ขิวกลิ่นหนู อ่ะ ลองดู เอา 3,000 3,000 ป๋าย การถอนก็ง่ายนะ ถอนขน ชุบน้ำแล้วก็ถอน เกลี้ยงหอยลอยเลยเด้อทุกคน วิธีถอนขนหนูนะ เอาหนูไปชุบน้ำแล้วก็มาเผาไฟแล้วก็ถอน ถอน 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 เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ กลัวจะติด กลัวไม่ดี กลัวติดเหลือง นะก็ไม่รู้ อยู่ในพงพนา ธิดาสาวป่า สาวป่าเมืองกรุง สวมเส้นผม ข้าคนง่าย พ่อผู้ใหญ่เปิดเพลงแล้วน่ะ กาดอะไรไม่รู้น่ะ หนูปิ้ง หนูพาน สุกแล้วทุกคน สุกแล้ว สุกแล้ว ดำหน่อยๆ เคาะ เคาะออก หอมๆ